สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโนโกงเสงครับและคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาชมกับตัว Honda HRV กันครับผมบอกเลยว่าคันนี้สุดมากสวยมากและที่สำคัญราคาดีมากๆครับใครมองหารถตัวหนึ่งคันอยู่บอกเลยว่า Honda HRV เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆนะฮะสำหรับตัวคันนี้ครับเขาจะมาในตัวของรุ่น1 8 g นะฮะตัวรถเนี่ยเป็นปี2015กรโอโตนะครับผมตัรถเนี่ยสีขาวสวยนะครับผมเนียๆนๆนังคันเลยแล้วก็คันนี้นะ นี่เขาได้มีการลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสุดอะ่ะคันนี้นะครับผมซึ่งราคาเนี่ยถูกมากนะคันนี้เนี่ยนะครับผมราคาพิเศษอยู่ที่3ามแสนเจ็ดหบาทเท่านั้นนะฮะจากราคาปกติครับสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทโอ้โหโคตรคุ้มแล้วคันนี้นะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยเออใครมองหายอยู่แล้วคันนี้ผ่อนสบายนะครับผมไม่หนักกระเป๋าแน่นอนนะอ่ะนะครับเดี๋ยวลองมาดูดีเทลกันดีกว่าสำหรับตัวฮ o n ด้ HRV คันนี้ครับมาดูใกล้ๆกันนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยนะฮะ บอกเลยว่าโอ้โหสวยมากนะเป็นไงพวกกระจังหน้าเขาแบบดูซิ่งดูสปอร์ตนะฮะแล้วตัวไฟหน้าครับผมคันนี้นะฮะเป็นตัวแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับมีไฟเดนท n ลนิ่งไลท์มาให้นะฮะมีไฟตัดหมอกมาให้ถือว่าใช้งานได้ครบมากๆแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยนะครับผมไม่มีต้องราัะาก,การเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะฮะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัวภายใต้ฝากระโปรง,งคันนี้กันครับสำหรับ hrv เนี่ยนะครับเขาจะมาพร้อมกับตัวเครื่องเบนซินนะขนาด1.8ลิตรนะครับผมบอกเลยว่า ขับดีนะฮะแล้วก็พวกบอดี้แรงต่างเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมอ่ะลองดูกันนะครับคันนี้ภายในเป็นไงโอ้โหโค้รแห้งนะครับผมเครื่องเดิมๆไม่ไม่มีคราบไม่มีเยื่มและคันนี้ไม่เคยมีประวัติการติดแก๊สด้วยนะเครื่องสดมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบอดี้นะฮะม่าจะเป็นทั้งตัวรอยไมกกว่ดเม็ดอาร์คนะครับซอกในเดิมนะฮะคันนี้ไม่เคยมีประวัติการชนหรือว่ารองรัจากการพ่นสีซอไในแน่นอนนะครับผมนี่เป็นไงสวยสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงหน้าเนี่ยเขาก็ไม่เคยผ่านการไขาการถอดด้วยฝาเดิมคันนี้ฝาเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เดิมก็อยู่ครบทุกจุดนะฮะสวยเลยแล้วก็เดี๋ยวลองไปดูด้านข้างกันดีกว่านะครับนี่ด้านข้างเนี่ยนะครับผมจะดีไซน์แบบสไตล์ h o n d a นะครับนี่ก็จะดูซิ่งดูอวบนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับต้นคลิปว่าเจ้าของเดิมเขาได้มีการ ลงล้อมาให้อ่ะคันนี้จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับผมขอบ17นะฮะมากับตัวซีรีส์ยาง2 1 5 5 5้านะครับผมหมูยาง,ยงสภาพดีอยู่เลยเนี่ยนะครับพร้อมใช้แล้วก็ระบบเบรกแบบแบบดิสเบรกทั้ง4ล้อแล้วอ่ะถือว่าใช้งานดีนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังกันครับผมนี่เป็นไงคันนี้เนี่ยภายในเป็นภายในดำนะครับมีเบาะหนังนะฮะเดิมมาจากโรงงานนะครับแล้วก็พวกแผงหน้าข้างประตูเออสวยนะ นี่เป็นไงไม่มีพวกรอยฉีกด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สาคัญน,นะคันนี้ไม่มีกลิ่นของตัวสัตว์เลี้ยงแน่นอนนะ่าเผื่อพี่ๆท่านใดนะคะแพ้ขนสัตว์คันนี้นะครับถือว่าดีมากนะฮะอ่ะคันนี้ครับแผ่นเพด์อยู่ตําแหน่งเดิมนะครับไม่มีพ่นซ่อพ่นสีทับนะครับผมแล้วก็ตัวเม็ดอาร์ตนี่เป็นไงกลมเดิมสวยนะครับอันนี้เดิมจากโรงงานแน่นอนแล้วก็ในส่วนของตัวพวกประตูฝาหน้าก็ไม่มีพ่นสีหรือว่าถอดน,น็อตครับคันนี้ครับผม คอนโซลสวยนะคันนี้แอรแบ็คคู่หน้าด้วยจอยเนี่ยเป็นจอโรงงานนะครับผมตัวนี้เนี่ยแสดงผลตัวกล้องมองถอยด้วยนะฮะแล้วก็แอร์เนี่ยรุ่นนี้ได้เป็นตัวแอร์ออโต้แล้วเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับเบรกมืออ่ะเป็นเรรบเนเกรมเเกรมือไฟฟ้าแล้วก็มีระบบเบรกโฮให้ด้วยนะฮะอา่าตัวเบาะคู่หน้าสภาพก็ถือว่ายัางดีนะครับนี่เป็นไงเป็นตัวเบาะหนังพวกปีกแรงต่างเนี่ยนะฮะไม่มีรอยย่นรอยฉีกนะครับเดี๋ยวลองไปดูด้านท้ายคันนี้เองดีกว่า แบบนี้นะครับเวลาปุ่มก็กดสตาร์ทอ่าแต่นี้เราไม่ได้สตาร์ทนะครับนี่อ่าลองดูเลขไม์กันซิคันนี้เท่าไหรนะครับคันนี้เลขไม์อยู่ที่158,000โกโลอ่ะถือว่าใช้งานมาไม่เยอะเลยนะสำหรับรถปี2015นะถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีมากๆและตัวรถเนี่ยผมว่าดีเดิมนะครับผมน็อตหน้าน็านอตหลังข้างซ้ายขวาเนี่ยถือว่าสวยมากเพราะว่าภายในเ้ง นะครับผมไม่มีสารสีไม่มีพ่นซอกและรถที่โชว์รูมเนี่ยการันตีทุกคันนะครับผมว่าไม่มีอุบัติเหตุจมน้ําตัดต่อ,ตอ,ตอ,ตอยอมแมวแน่นอนร้อเปอนะครับใครสนใจคันนี้ Honda HRV นะตัว 1.8e ปีสิบห้าเกียร์ออโต้นะครับผมโคตรคุ้ม3ามแสนเจ็ดบาทเท่านั้นจากราคาปกตินะสามแสนเบาทจัดไฟแนนด์ได้ด้วยตามหาอยู่รีบด่วนเลยนะเพราะตอนนี้เนี่ยเหลือคันสุดท้ายในสต็อกแล้วสําหรับตัว Honda HRV นะครับสนใจติดต่อพวกเราด่วนได้เลยครับ 0635064777ครับหรือว่า Line Official นะฮะที่ Assign k s 1234ครับอย่าลืมแอดดานนาด้วยนะครับและถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ง่ายๆครับเป็นกำลังใจพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพร้อมกับพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะฮะและคลิปนี้ครับพวกเราทีมงานโกงสิงต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ